ของที่สั่งได้แล้วครับ
เละแบบเนี้ยใครมันจะไปกินลง
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้า
ไม่ต้องมาขอโทษ แล้วแบบเนี้ยใครจะรับผิดชอบ
พอดีว่า
ไม่ต้องมาแก้ตัว
คุณ ใจเย็นก่อนนะคะ
คุณดูสิครับ เป็นคุณคุณจะกินไหม มาส่งของก็ช้า แถมยังทำของมีปัญหาอีก แล้วคุณจะให้ผมใจเย็นได้ยังไง
แค่เขามาส่งช้าแค่นิดเดียว คุณไม่เห็นต้องทำกับเขาขนาดนี้เลย
ที่จริง มันเป็นความผิดผมเองครับ
ใช่ มันเป็นความผิดของแก และฉันจะโทรไปร้องเรียนแก
คุณอย่าทำแบบนั้นเลยนะครับผมขอร้องล่ะ ผมมีภาระครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบ เดี๋ยวเรื่องทั้งหมดผมจะชดใช้เองครับ
คุณ อย่าเอาเรื่องเขาเลยนะคะเขาคงไม่อยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นหรอก
อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าแกอีกนะ
คุณคะ ขนมนั่นฉันขอซื้อต่อได้ไหม
แต่ ขนมมันเละไปแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เออคุณไม่เห็นต้องทำแบบนี้เลย ที่จริง เรื่องนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณเลยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณอย่าโทษตัวเองเลยนะคะ คนเรามีโอกาสผิดพลาดกันได้ และเราทุกคนก็สมควรได้รับโอกาสแก้ตัว สู้ๆนะคะ ฉันเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณนะครับ
คุณพร้อมจะเริ่มงานวันไหนครับ
หมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่า เรารับคุณเข้าทำงานแล้วครับ
คุณตั๊ดครับคุณจอยมาแล้วครับ นี่คือวิธีการสัมภาษณ์งานของบริษัทเราครับ คนนี้คือคุณตั๊ดเป็นหัวหน้าของผม ส่วนผมเป็นเลขาครับ
บริษัทของเราต้องการคนแบบคุณ คนที่มีคุณธรรม รู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ในเมื่อมีแค่คุณที่ผ่านการทดสอบ ดังนั้น ผมขอรับคุณเข้าทำงานครับ ยินดีด้วยนะครับ ผมขอถามคุณอีกครั้งนะครับ คุณพร้อมจะเริ่มงานวันไหนครับ
วันนี้ค่ะ ฉันพร้อมเริ่มงานวันนี้เลยค่ะ
ยินดีที่ได้ร่วมงานนะครับ